แล้วบอกว่ากินอยู่กินอยู่แต่ว่าไม่หยิบสักทีเนี่ย
บอกเทื่อแรกยังบ่มาเอาอยู่
เกือบโทรศัพท์เปิด
สองร้อยจ่ายไปก่อน
เห็นไหมนะกินอยู่
โอ้โหยืนยืนยืนดื่มตรงนี้เลย โอ้โห
จากทานไงว่ากินอยู่
อืมดูดูดู FC เสียแกล้ง
โจ้ไอ้ตอกตะปูของนู้นนะโจ้น่ะตะปูโผล่เต็มเลยน่ะ
ผู้ใดว่ายายบ่ได้เฮ็ด
พร้อมที่จะลุยขี้ต้ม แต่เสียดายมันไม่มีขี้ต้ม มันต้องห้ามบ่
ไปวางเลย
โอ้แดดร้อนทุกคนดูนะครับ
สอกกันเลยว่ะโอ้
เขาขั้นศอกกันดีๆเอาหัวมาตำศอกเขาเฉย
ดังปูปุยโว้ยปาดอันนี้
จะได้ดิโตต้องขอโทษข่อยนี่เลยโตมาตำศอกกันได้เลย
เจ้ารถทำร้ายหลานลุงพลเด็ก
บ้าเดี๋ยว
อยู่จริงๆเอาเอาหัวมาตำศอกเขาเลย
อันนี้ตอกลง
ฟันศอกทำลายร่างกายกันแล้ว
เป็นตะปูนะตะปูไอ้เหมือนกับลูกรีเวทเขาน่ะตะปูไอ้ปืนลม
โอ้
นี่เราบอกว่าจะซื้อกับตีศอกกันไม่ได้เลยหมดแล้ว
ตอกลงมาได้ไหมตอกลงมาตอกลงตรงๆลงไหมครับเข้ามา
ลุงถ่ายไหมคะ
ฮะอะไรนะ
ถ่ายหรือเปล่าคะ
น่าจะถ่ายแล้วไม่พอแล้ว
ไม่พอไม่พอต้องผ่าอีก
ให้พวกเจ้าทำให้สำเร็จเนาะต้องสุดท้ายก็ต้องเป็นผ่านมือพ่ออีกเนาะ
อะไรนะคะลุง
โอ้ย
ถ้าไม่ผ่านมือลุงมันก็ไม่เสร็จ
แปดนาทีเห็นแต่เจ๊หมอน
เดี๋ยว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 ให้ให้เขาถ่ายคลิป
นะ เมื่อตอนเที่ยงนะครับ
ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณลุงบอกว่า
เอาละ
ให้ทำสะพานให้ซ่อมนะครับ สุดท้ายก็ไม่ไปถึงไหนนะ ก็ต้องเป็นคุณลุงมาทำเหมือนเดิมนะครับ
เห็นอยู่บอก
พอแล้วอย่าเป่าเด้อ
ไม่เสียหายแต่มันเห็นไหมคนเลาะไอ้บอกให้คนก็จะเลาะไม่ได้เลยยายเลาะไปสองวันนี้ส่งมาก่อนเต็มยัง เต็มยัง
ได้สามนาทีมาที่หยัง
โอ้คลิปใหม่มา
มาอีกแล้ว
ไว้ตักอะไร
ที่ตักน้ำ
มาหันไปสิ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ย อะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยมา
พี่อุ้มได้อะไรมา
อืม
อาวิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีมี FC น่ารักให้ไอเดียมาผมก็เลยรีบทำมาให้
โอ้ย
ที่ตักน้ำไว้รดต้นไม้
เอาที่ตักน้ำต้นไม้ โอ้ย
โอ้ยายเอ้ยใคร
เพราะหมอไหมหรือว่าเล็กไปหรือว่า
เออให้มันโดนกล้องผมเสดอ
เอารถแบบนั้นเหรอ
ยายสมอนต้องสี่หมื่นเด้อข้างหลังนั่นน่ะ
เออให้มันโดนเด้อ
โดนต้นไม้น้อยเออแหมจะตักอะไรขึ้นตัก
คือส่งอื่นเด้อโดนปุ๊บเอารถได้ไป
แม่หมอนเจ้าก็รถฝั่งตรงข้ามน่ะเจ้าจะเวไปเวมาเห็นยัง
ทางลงลงอยู่คือบ่เห็นอยู่คือบ่เห็นของทางมันแคบๆมันมีกล้องนี่เออไปเจ้าอยากออกกล้องมันนั่นสิเออ
ก่อนที่รับจาก
คอยดูเขา
เยอะนะครับ
อื่นเด้อเอาพี่อุ้มมีอะไรมา
เขาเอิ้นอะไรหยัง กระบวย
อันนี้ต้องลุย
กระบวยไม้ยาว
ไล่ตามก็ไปสำเร็จครับเนี่ย
ว่าสั่งแล้วแต่ไม่เสร็จ
ลุงบอกว่าต้องทำเองค่ะ
เสือพาไปกับยายอมรเนี่ยโอ้ยายสมร
สมองสมอง
ไม่อยากจะเชื่อนะ FC
บ่เสืออีกแล้ว เอาคือวาลาแล้ว
โอ้
คือวาลาแล้ว
ไปเสริมรอ
เออว่าจะไปเสริมรอไม่ได้ไป เออ แต่พาลูกสาวคนโตไปอาบน้ำอยู่
คนโตไปเสริมสวย
เออไปเสริมสวย
อาจจะกลับกกอกสวยก่อนใช่ไหม
อืมใครจะกลับล่ะ
อ่าได้ยินข่าวว่า
โอ้ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเติมน้ำมัน
จาน่าสงสาร
อืม
ไปเสริมสวยกลับกกอกแล้วเด้อพี่น้อง
เออไม่มีเงินฐานะชนกันนี่
ผมก็เลยมาสลับ
เนาะ
ลุงทำได้ทุกวัน
ก็ลุงซ่อมแซม บันได
ครับไปซ่อมแซมครับ
ฮะ
แก้ไขครับ
แก้
แก้ไข โอ้โหลุงพลชอบแก้ไข <laughs> เฮ้ย มันจะเป็นประเด็นไหมนี่อืม
เอาก็ถูกแล้วแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ดีเราก็แก้ไขไงอย่างมันชำรุด
มันคนละเรื่องนะพี่น้องอย่าเข้าใจผิดกันนะฮะ
แก้ไขอย่าแก้ตัว
เออ
มันชำรุดมันพังเราก็ซ่อมเราซ่อมเราซ่อมเราแก้ไข
เล็กไปไหมหรือ
เพียง โอ้ย
เอาอันไหมเอาอันไหม
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
ถึงกับทึ่งเลยนะ FC ทุกคนตะลึงเลยเมื่อกี้
นี่เอานี่นี่
ลุงจิมมี่จะอดทำไม่ได้
นี่นี่มันเนี่ย
จะต้องแก่เล่าเดี๋ยวเราติดเลย
ลงลงลงตั้งชื่อว่าสะพานนี่ยังนี่
อันนี้เราก็ไปตักในส้วมมารถอะไรวะ
ถูกต้องไม้ไผ่
ความลับทางราชการขุยมืด
โอ้โห อะไรนั่น
ที่ตักน้ำรถต้นไม้ กระแป๋งกระแป๋งกระแป๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนจะน้อยใจทำแต่คนเดียวอะนะ
ความคิดนี่
ไอเดีย
พวกเราเนี่ยอยู่หลายท่านหลายคนไม่มีความคิดแบบนั้นนะ
อืม
โอ้แบบนี้เนี่ย
แต่เขาขวดน้ำทำเขาเห็นทำนั่นแหละเขาถึงเอาตอนนี้มาให้
ดี ดีดีดี ถ้าเรามีไฟฟ้า เราติดสปริงเกอร์เลย รถรถนี่สปริงเกอร์
สปริงเกอร์หรือสติ๊กเกอร์
โอ้ยเนาะ
ไม่รู้ละอะไรเกอร์เกอร์อะไร
สติ๊กเกอร์นี่แหละเอ้า
ดีนะไม่เอาเบเกอร์
สติ๊กเกอร์ใช้อยู่แล้ว
เออใช้อยู่แล้ว
ลุงพลจนได้
แล้วถ้าแฮมเบอร์เกอร์ล่ะ
คือก็อร่อยครับ
เออแม่แม่ตามไปนะ
ครับ
เออ
happy
ของอยู่ในรถนั่นแหละ
พูดอะไรไม่ออกนอกจากคำว่า happy
นั่น
อ๋อ
ใครเกิดวันนี้ครับ
happy ก็คือมีความสุข
มีความสุข มีความสุข
แต่ถ้า birthday วันเกิด
แฮปแฮปที่นี่กับไปปี้ที่อื่นไง
เฮ้ย
อย่าให้พูดเรื่องปี้เลยหมดติด เอาอีกแล้ว
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC
พูดบ่อยนะ
ฝากติดตามด้วย
แม่มาต่อยพูดบ่อยบ่อย
เรื่องอะไร
นะคะเจลังหน้าสวัสดี
โอ้มันเป็นเรื่องธรรม
โอเคอย่าลืมสั่งในช่องแอนโทนี่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห เอาขึ้นมาดูยังพี่ไซ
ยัง
พี่อุ้มจะเอาไปเลี้ยงตอนไหนครับ
ฮะ
เลี้ยงอันนั้นตอนไหน
เลี้ยงก้อนหินสีเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้เฉยๆเนาะ
ยกได้ไหมล่ะให้แม่ยกให้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้นี่ก็เอาต้นไม้มา
มาเริ่มจากทางนี้ไหม
ล้อมรอบตรงต้นตรงนี้เนาะ
เลยครับ
รู้สึกว่าจะหินที่เราผสมปูนนี่แหละ ผมไปขุดมาจากของเก่าที่เคยรับจากสวนนะครับ
โอ้ยนี่ไม่ต้องโผ
โทรศัพท์โทรศัพท์
ลุงโทรศัพท์ลุงศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่เจ็ด
โอ้
เจ้าก็จะ
จุดจุด
อู้
อ๋อ
อู้
ชื่อเมมเปล่าเอามาหน่อยดิ.